สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำศูนย์กับการบวกนะคะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาผลบวกกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆ ที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 53 ข้อ 2 เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาผลบวก ข้อ 2.1 ราวแขวนแรกมีไม้กวาด 5 อัน ราวแขวน 2 ไม่มีไม้กวาด ราวแขวนแรกมีไม้กวาด 5 อัน เราก็จะได้ว่า 5 ราวแขวน 2 ไม่มีไม้กวาด ไม่มีต้องแทนด้วยอะไรคะ 0 ก็บวก 0 0 บวกจำนวนใดก็จะได้จำนวนนั้น 5 บวก 0 เท่ากับ 5 ข้อ 2.2 ตะกร้าใบแรกมีหนังสือ 7 เล่ม ตะกร้าใบที่ 2 ไม่มีหนังสือนะคะ ใบแรกมี 7 เล่มก็จะได้ว่า 7 ตะกร้าใบที่ 2 ไม่มีต้องแทนด้วยอะไรคะ 0 ก็จะได้ 7 บวก 0 0 บวกกับจำนวนใดก็จะได้จำนวนนั้น 7 บวก 0 เท่ากับ 7 ข้อ 2.3 นะคะ ในถาดใบแรกไม่มีต้องแทนด้วยอะไรคะ 0 นับในถาดใบที่ 2 พร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 ก็จะได้ว่า 0 บวก 7 0บวกกับจำนวนใดก็จะได้จำนวนนั้น0บวก7เท่ากับ7ต่อไปข้อ 2.4 ในกล่องใบแรกนะคะ นับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็จะได้ 10ในกล่องใบที่2มีไหมคะ ไม่มีแทนด้วย 0 ก็จะได้ 10 บวก 0 0 บวกจำนวนใดจะได้จำนวนนั้น 10 บวก 0 เท่ากับ 10 เป็นยังไงบ้างคะสำหรับศูนย์กับการบวกง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ